สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือปลดล็อกหน้าจอกันอ่าหลังจากตั้งเสร็จแล้วจะไปดูว่ามันมีอะไรให้เราเล่นบ้างหลังจากสแกนนิ้วมือแล้วเนี่ยนะอ่า เราก็ไปดูอ่าละเราจะไปตั้งสแกนนิ้วมือตั้งยังไงอ่าเราก็ต้องเข้าไปในตั้งค่าที่จ้าอันนี้ต้องบอกว่าต้องไปตั้งรหัสพินก่อนนะพี่คลิปก่อนหน้านี้ตั้งรหัสพินไปแล้วอันนี้เราก็มาสแกนลายนิ้วมือต่อกันอ่ามาเมื่อเข้ามาในตั้งค่าแล้วเนี่ย เราก็ลูดหน้าจอลงไปข้างล่างโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนไปหาคำว่าอืมเดี๋ยวนะรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยกดลงไปตรงนี้นะอ่ากดลงไปปั๊บ ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่า รหัสล็อกหน้าจอเราตั้งแล้วอ่าเราตั้งเสร็จแล้วเราก็มาสแกนลายนิ้วมือนะอ่าเราก็กดสแกนลายนิ้วมือลงไป หลังจากนั้นเขาก็จะให้เรากดรหัสผ่านพินที่เราตั้งล็อกเครื่องเอาไว้เพื่อยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของเครื่องแน่ๆใช่ไหมอยู่ๆสแกนอยู่ดีๆจะมาสแกนลายนิ้วมือไม่ใช่ไม่ใช่เราเอาโทรศัพท์ให้ใครแล้วเขาก็เป็นสแกนลายมือได้ไม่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  ก็ต้องมีรหัสของเราก่อนอ้าวก็กดรหัสลงไปกี่ตัวก็ว่าไปตามที่ที่ตั้งไว้นะพี่นะอืม หลังจากนั้น เขาก็จะให้คุณนะเอานิ้ววางบนเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่มันอยู่ข้างเครื่องตรงเนี้ยพี่นะอันนี้เนี่ยต้องบอกว่า เซ็นเซอร์ของเขาเป็น เป็นที่เดียวกับปุ่ม power จะว่าปุ่ม power มันก็ไม่ปุ่ม power <laughs> เออมันไม่เป็นปุ่ม power มันเป็นสแกนลายนิ้วมือแต่เวลาเรากดมันเป็นปุ่ม power ได้ด้วยในตัวมันอยู่ในตัวเดียวกันอ่ะอ่าเนี่ยเราก็แตะลงไปบนปุ่ม ตรงนั้นมันจะมีที่สแกนลายนิ้วมือนะอ่าเราก็แตะเวลาแตะ แนะนำว่า ควรจะอยู่ในท่าทางที่พี่มักจะจับโทรศัพท์เข้าใจไหมคือบางคนตั้งสแกนลายนิ้วมือเสร็จว่าสแกนไม่เห็นได้เลย เออพี่ ไอ เดี๋ยวนะเวลาพี่สแกนนะพี่ทำนิ้วแบบหนึ่ง เวลาที่จับเครื่องโทรศัพท์พี่จับอีกแบบหนึ่งมันก็ไม่ล็อกมันก็ไม่ปลดล็อกให้พี่สิพี่ พี่ลองจินตนาการว่าเวลาพี่ใช้โทรศัพท์พี่จะเอานิ้วจับแบบไหนอ่ะคือต้องจับจับแล้วก็จับเนี่ยให้มันหลายๆมุมบางคน แตะอยู่ที่เดียวอ่ะแตะอยู่แบบเดียวอ่ะพี่พี่เขาอยากเห็นลายนิ้วมือพี่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเวลาแตะลงไปบนแป้นเนี่ย กรุณาเอานิ้วคุณเนี่ยตะแคงซ้ายตะแคงขวาตะแคงหน้าตะแคงหลังตะแคงให้มันแบบ หลากหลายมุมหน่อยเขาจะได้รู้ว่าโอเคมัน มันเก็บลายนิ้วมือคุณได้หมดนะบางทีมันแตะถ้าแตะแล้วไอ้สีฟ้านี่มันไม่เดินเนี่ยนะ แสดงว่าพี่แตะที่เดิมนิ้วนิ้วพี่จะแตะทรงเดิมมันไม่เปลี่ยนที่ นิ้วแป้นมันเล็กนิดเดียวเองนะพี่นะเวลาพี่แตะพี่ก็ควรเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานิดนึงก็ได้มันก็จะแตะไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไปเต็มแบบนี้อ่าถ้ามันถ้าพี่แตะแล้วมันเต็มได้แสดงว่ามันเก็บ เก็บลายนิ้วมือพี่ได้ประมาณหนึ่งมันไม่หมดหรอกมันก็มันก็ได้ประมาณหนึ่งในในลักษณะท่าทางที่พี่ใช้งานน่ะเออผมแนะนำยังไงดีนะบางคนแตะแล้วมันไม่ได้อย่างใจเลยอ่านะพยายามนั่นแหละจินตนาการถ้าคุณถ้าคุณปลดแตะนิ้วบนแป้นแล้วมันปลดล็อกหน้าจอไม่ได้แสดงว่าวิธีที่คุณแตะตอนสแกนลายนิ้วมือมันไม่ตรงกันเข้าใจไหมอ่าเพราะฉะนั้นคุณก็จะควรจะสแกนให้มันทั่วๆให้มัน เวลาปลดล็อกหน้าจอมันจะได้ง่ายหน่อยไงเอออันนี้มันสะดวกเขากับตัวคุณคนอื่นเขามาจับมันปลดไม่ได้หรอกอืม ยกเว้นบางคน <laughs> ไม่แน่เอ๊ะจะมีใครมีลายนิ้วมือเหมือนเราบ้างไหมมันคงยากนะมันนะเออ เออถ้ามีได้ก็ ก็ไม่รู้สิ <laughs> ก็นะเอามาแล้วจากนั้นเราสแกนเสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นคำว่าเสร็จแล้วตรงนี้ก็กดคำว่าเสร็จแล้วอย่างนี้เนี่ยกดลงไปปั๊บ มันก็จะแนะนำให้คุณ มาลองใช้สแกนใบหน้าไหม <laughs> โธ่ ผมไม่ชอบเป็นสแกนใบหน้าทำไมอ่ะ มันต้องมันต้องเปิดกล้องหน้าให้ ดูหน้าเราอยู่บ่อยๆ เปลืองแบตอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นนะผมรู้สึกอย่างนั้นผมรู้สึกว่า เอาสแกนลายนิ้วมือก็พอมันไม่เปลืองแบตเยอะมันแค่มีมีไฟเดินตรงแป้นลายนิ้วมือหน่อยเดียวเองนี่คือมันไม่น่าจะเปลืองแบตมากอ่ะแต่ว่าไอ้สแกนใบหน้านี่ ไม่เอาไม่ดีกว่าสแกนลายนิ้วมือง่ายดีมันมันมันง่ายดีสำหรับการปลดล็อกหน้าจอทำไมถึงอยากสแกนลายนิ้วมือเพราะด้วยเหตุผลก็คือ ผมไม่ค่อยชอบตั้งค่าให้มันก็เคาะแล้วก็เปิดหน้าจอเพราะบางทีมันใส่ไว้ในกระเป๋าอยู่ดีมันก็ทำงานอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะเพราะมันมีอะไรไปแตะๆที่หน้าจอมันแล้วมันทะลึ่งทำงานขึ้นมาแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมก็เลยมักจะปิดฟังก์ชันการแตะๆแล้วเปิดเครื่องแต่เปิดฟังก์ชันแตะๆแล้วปิดเครื่องเอาไว้มากกว่าเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็เลยชอบที่สแกนลายนิ้วมือมันจะได้ สะดวกในการใช้งานคือหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาก็ไอ้นิ้วที่เราหยิบเนี่ยนะมันอยู่ตรงนั้นพอดีก็ไอ้นิ้วนั้นนั่นแหละแตะลงไปมันก็จะเปิดเครื่องขึ้นมาเลยมันรวดเร็วดีผมชอบแบบนี้มากกว่าถ้าคุณชอบแบบไหนก็ไปตั้งเอานะพี่นะอ่าสแกนลายมือไม่เอาเราก็ยกเลิกถ้าอยากก็ลงทะเบียนโอเคเราไม่ทำ <laughs> เราก็มาถึงหน้านี้หน้านี้เนี่ยจะสังเกตเห็นข้างล่างเนี่ยมันจะมีเรื่อง ปลดล็อกหน้าจอไอเขาเรียกอะไรนะ มันปลดล็อกการปิดหน้าจอก็คือเวลาเราก็จะเปิดหน้าจอปลดล็อกเนี่ยนะ มันมีฟังก์ชันให้คุณเลือกนะเวลากดลงไปเนี่ยนะมาตรงนี้มันเขียนว่าแตะเบาๆเราก็งงว่ามันมีอย่างอื่นด้วยเหรอ พอแตะลงไปแล้วเนี่ยมันมีให้เราแตะอย่างหนักแน่นอ่าเพื่อนเน้นเลยขยี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ขยี้แป้นแกนลายนิ้วมือนะก็มันอยากคือ คือถ้าเราตั้งให้มันเน้นๆมันก็ได้ชัวร์ๆไหมเออเพราะมันแตะผ่านๆอาจจะแบบมีคนมาปลดของเราได้หรือเปล่าถ้าถ้ามีใครเอานิ้วเขามาแตะเครื่องเราแล้วเครื่องเราปลดล็อกให้มันให้ให้ให้นิ้วเขาได้แสดงว่าคุณน่าจะต้องมาลองสแกนลายนิ้วมือแบบหนักแน่นตรงนี้ดูนะเปิดฟังก์ชันตรงนี้ขึ้นมาแล้วให้ลองใหม่ถ้าลองแล้วยังใช้ได้ เปลี่ยนนิ้วสแกนนะพี่ <laughs> ผมแนะนำเลยนะ <laughs> ควรจะเปลี่ยนนิ้วสแกนเลยไอ้นิ้วนั้นมันคงไปเหมือนใครสักคนเข้านะอ่าไม่รู้คุณก็ลองดูกันแล้วกันอ่าอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจอีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการล็อกแอปกับการ สร้างตู้เซฟส่วนตัวอ่านะเวลาแตะลงไปเนี่ย อืมอันนี้คงต้องทำในคลิปต่อไปด้วยเหตุผลก็คือมันจะต้องตั้งรหัสผ่านเฉพาะขึ้นมาอีกหนึ่งรหัส อ๋อถ้าไม่ ถ้าไม่ต้องการล็อกแอปถ้าไม่ต้องการอะไรที่พิเศษพิสดารมากมายนักอืมก็ กลัวจะจำรหัสผ่านไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> กลัวจะตั้ง ขู่แล้วขู่อีกตอนตั้งพินไอ้ล็อกหน้าจอเนี่ยนะว่าเฮ้ยพี่ถ้าพี่ลืมรหัสเนี่ยนะมันเข้าเครื่องพี่ไม่ได้เลยนะอะไรเงี้ยนะก็ขู่แล้วขู่อีกนะเพราะฉะนั้นถ้ามาตั้งไอ้ล็อกตรงนี้เข้าไปอีกอืมพี่ต้องจำรหัสสองรหัสเลยนะถ้าไม่ ถ้าไม่ชัวร์ผมแนะนำว่าไม่ควรจะตั้ง ล็อก เพิ่มเติมอีกเพราะเดี๋ยวพี่ลืมรหัสผ่านหน้านะนะแต่ถ้าแบบโอ้ยเรื่องรหัสผ่านมันเรื่องเล็กเรื่อง ขี้หมูลาขี้หมาแห้งรหัสผ่านนี่จำเป็นสิบรหัสก็ได้อ่าถ้าพี่ทำอย่างนั้นได้พี่ก็ไปตั้งเถอะ พี่จะล็อกแอปคือเพราะว่าเวลาล็อกแอปกับล็อกเครื่องมันต้องคนรหัสเพราะเขาไม่อยากจะให้มันมาปนกันเพราะถ้ามันปนกันก็แสดงว่าถ้าคนที่เขามีรหัสปลดล็อกเครื่องคุณได้เขาก็เข้ารหัส ปลดล็อกแอปได้มันจะมีประโยชน์อะไรใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีสองชั้นอ่ามอปลดล็อกหน้าจอเสร็จปั๊บจะเข้าแอปต้อง ต้องมีอีกรหัสหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่าอีกรหัสหนึ่งไม่พอ เราก็จะได้เพิ่มสแกนลายนิ้วมือให้พี่ได้ด้วยไงอ่านะอันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับการตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือในเครื่อง OnePlus สอง Lite แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ